จำได้เลยจ้ะเต๋า จำโก้อะไรเลยมะ
นี่เดิมมาร์กเราดิ
นั่นเนาะ
ยืนไปฟักนะ นี่เดิมมาร์ก เดิมมาไม่ใช่นะ
น่าจะเม็ดนะเดียวเนาะ
มึงยายตายจ้ะไหวมั้งอะ
ไอ้เหี้ยมากกว่านี้เลยเนาะ อ่า ขอโทษขอโทษ
นี่หมายเท้าหลุดตีใต้ใต้ตีก็จ้ะ
สภาพบ้านยายเท้านะครับ เป็นยังไงบ้างยายกอง เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยได้หูเหลือปากเป็ดหนึ่งตัวแล้วไก่ตายไปประมาณสองร้อยตัว
ว้าวอันอร่อยครับอร่อย
ปลวก
โอ้กินปลวกกันเลยนะกินปลวกกันเลย
ลูกแต่ไก่เดินตายแล้วไก่ตายไปประมาณยี่สิบตัวแล้วค่ะ
โอ้ จ่าเบ้งนั่งนั่งนะ
แม่ไก่ประมาณห้าตัว ลูกประมาณสิบยี่สิบกว่าตัวแล้ว
ว้า อ๋อ นั่งอุ่นกวยบนนี้เลยนะ ปานปาน
ตายในโลกก็ประมาณสองร้อยตัวไปหมดแล้ว
จ่าเบ้งไม่ไม่ไม่รู้แหลงกำเดียวเลยครับ กลวยติดอกอากาศ